อ่าสวัสดีครับผมพบกับผม ดี ทรี เอ็กซ์ นะครับในเกม GTA ห้า นะครับออนไลน์ โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำ mission ที่ได้เงินเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็ไม่พิเศษหรอกก็ พอดิบพอดีนะครับ แต่ว่ามันเป็น mission ที่สั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้สิ้นเปลืองเงินทองอะไรมากมายนะฮะ โอเค เพื่อที่เราจะได้เงินเยอะๆไปซื้อคอนโดนะครับผม ภารกิจนี้นะครับ จริงๆทำคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำสองคนเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะ เงินกับ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผม ไปไปไปร้านปืนแป๊บนึงนะครับ จะไปจะบอกว่ามันมีอะไรที่จำเป็นต้องใช้บ้างนะ ก็ภารกิจนี้นะครับ เป็นภารกิจที่ให้ระเบิดรถยนต์นะครับผม เพราะฉะนั้น เราต้องไปซื้อระเบิดกันนะครับ จะเอาปืนลูกซองไปปืนกลไปยิงก็คงไม่ได้นะครับผม โอเค อ่า ทีนี้นะครับ ระเบิดคุณจะใช้ระเบิดธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าคุณงบไม่ถึงนะครับ จะใช้เป็น grenade ธรรมดาก็ได้ หรือว่าแต่ที่ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นสกิตตี้ไอ้สกิ sticky bomb โอ้ย ลิ้นแม่งพัน ให้ใช้ sticky bomb นะครับ ก็ลูกละหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยเหรียญ เออ แล้วก็มี grenade ก็ลูกละสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็ grenade ก็จะถูกหน่อยนึง ใครไม่มีงบก็ใช้ grenade ไปนะครับ ส่วน sticky bomb จะปลดล็อกเมื่อคุณเล้งถึงสิบเก้านะครับ คือเวลสิบเก้านั่นเอง ใครเวลไม่ถึงก็ใช้ grenade ไปก่อน โอเค เราซื้อไปเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำ mission นี้กันทั้งวันนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะสร้าง mission นะครับผม โดยการที่คุณไปที่โหมดออนไลน์นะครับ แล้วก็เลือก Job นะครับ Play Job แล้วก็ Rockstar Create นะครับ เลือกไปที่ mission แล้วก็ Blow Up นะครับ ก็ถ้าเราทำ mission ไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน rank สิบ ก็น่าจะมี mission นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค พอเข้ามาถึงหน้า job นะครับ ให้ปรับ difficult นะครับ ความยากให้เป็น hard เลยนะครับ เราจะได้เงินมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า ทีนี้ อย่าลืมไป close match marking ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีห้องขึ้นไปโผล่ให้คนอื่นเข้ามาจอยนะครับผม โอเค แล้วนี้เราก็ไปชวนเพื่อนเราหรือว่า คนที่เราต้องการให้เล่นนะครับ เข้ามานะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะชวนเพื่อนผมเข้ามานะครับ มา มาแล้ว ก็เพื่อเงินนะครับ เงินที่เยอะกว่าเดิม อ่ะ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ก็จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราเล่นกันบ่อยๆนะครับ มันจะไม่ได้จุดเกิดเราจะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เราทำ mission เลยนะครับ ก็คือจะไม่ต้องขับรถไกลขนาดนี้นะครับ นี้พอดีว่าผม start mission ที่ร้านปืนนะครับ ก็เลยไกลนิดนึงนะ ชนเสาแม่งเลย เฮ้ย อย่า อ้อโอเค เราถึง mission แล้วนะครับ ก็คือให้เราทำลายรถนั่นเอง ง่ายๆเลยครับ sticky bomb เลยครับผม เป็นอะไรที่สะดวกสุดยอดแล้วนะครับ โอเค ผมก็ลืมซื้อมาด้วย ก็จะใช้ประมาณสักสามลูกนะครับ แล้วก็โยนให้ห่างๆกันนะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันระเบิด ต่อๆกันไปนะครับ เฮ้ย จิมทำอะไรวะ อ๋อ เอ้ย ฉลาดว่ะ เออ ดีว่ะ <laughs> โอเค โอเค จะใช้วิธีอย่างที่ น้องผมทำก็ได้นะครับ ก็คือ เออ เป็นวิธีที่ดีมากเลยแหละ ประหยัดเงินไปนิดนึงนะครับ ลูกสองลูกก็น่าจะพังหมดละ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย โอเคนะครับ เราก็จะขับออกไปให้ห่างสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยกดระเบิดนะครับ ทีนี้ดาวก็จะไม่ขึ้น เอาเหี้ยแม่งวอนตาย ตูมกด จี ครับ กระจุยครับผม พังหมด ทีนี้ รอขั้นตอนการส่ง quest นะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ส่งนะครับ เพราะว่าถ้ารีบส่ง quest เนี่ย เงินจำนวนเงินที่ได้มันจะน้อยกว่าเดิมนะครับ ก็ไป drift เล่นนะครับ ยิงรถเล่นก่อนนะครับ สักสิบนาทีนะครับ แล้วค่อยไปส่ง quest นะครับ ก็จะได้จำนวนเงินที่เยอะขึ้นนะครับ ก็แนะนำนิดนึงนะครับ ก็ประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ถ้าเกินไปเกินกว่านั้นก็ได้เงินเท่าเดิมนะครับ น่าจะประมาณหมื่นกว่า หมื่นสี่ หมื่นห้า ผมไม่แน่ใจ เฮ้ย ตาย <laughs> เหยียบแม่งเลย <laughs> เฮ้ยย้ายเกินสามดาว <laughs> ตรงนี้ไม่ทัน แม่งมาแล้ว มาจอดต่อทำไมวะเนี่ย โอ้ย มึงตามมึงมาไม่ได้ไล่ตำรวจ ฮ่อฮ่อ ไอ้เหี้ย กวนตีน แฮกแฮก ขอละสามดาว <laughs> หาที่แอบอ่ะ โอเค น่าจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วตรงนี้ ก็ตอนนี้น่าจะได้สัก ห้านาทีถึงยังวะ น่าจะห้านาทีสิบนาทีนะครับ เอาเฮียแม่งฮอมาโห ไอ้เฮียฮอ มันจะมาทำไม ไป ไป แม่งอุตส่าห์แอบตั้งนาน เอาเฮีย นั่นด่ากูแอสโฮอีก เอ้ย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 ติดติด โอ้ย มาอีกแล้ว อืม อ้าวเฮียแล้วกู เฟลละเฟลละเฟลละ ไอ ผลละเว้ยผลละเว้ยผลละเว้ย แม่งเอ้ย น่ารำคาญชิบหายอี ตามกูไม่เจอแน่สุด นี่นะครับโอ้โหอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก นี่เป็นที่หลบภัยนะครับผม สุดยอดแล้วนะครับ สามสี่ดาวห้าดาวก็หลบได้นะครับ โอเค เอ้ย ก็น่าจะห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับเดี๋ยวไปส่ง quest กันไปดูกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ โอเค เรียบร้อย กลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ย ไม่รอดได้ไงวะ โอเค ตอนนี้เราก็มาดูจำนวนเงินที่เราได้นะครับ อ่า อ่า ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ ช่วงนี้ฮะ เงิน ก็ทำเรื่อยๆครับผม วันหนึ่งก็คอนโดราคาถูกที่สุดอยู่ที่ สองแสน นะครับ ก็วันเดียวก็ได้แล้ว แต่ทีนี้คือเวลาจบ mission เนี่ยเราไม่สามารถ replay ได้นะครับ เราก็ต้องออกมา ออกมาก่อนแล้วมาสร้างใหม่เรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม ส่วนคลิปวันนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ แต่วันนี้สวัสดีครับผม